มามาพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กำลังอยู่ในเครื่องบินนะจ๊ะเด้อ อยู่ในเครื่องบินจ้ะ สองคนตายาย สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
สองมือ สองมือ Two hand. Skin Two egg in ดูเซสวัสดีครับด้วย
Two hand. Ja,
แกสวัสดีครับ เออเทพ <laughs> เปิดว่าต้องสองมือเด้ออย่ามือเดียว นั่งในเครื่องบินก็ต้องใส่อันผ้าปิดปากเด้อพ่อแม่พี่น้องแพทกับแฟนสิพาไปเที่ยวสองตายายจะพาไปเที่ยวอันประเทศกรีซแล้วจ้ะเด้อ อยู่ในเครื่องบินก็มีเครื่องดื่มมีอาหารสั่งให้กินจ้ะสองคนตายาย เบิ่งข้างนอกเด้อพี่น้องแนมบ่เห็นดอกมันแดด ไปแล้วแฟนแพทหลับแล้วพี่น้องจ๋า จ้ะพ่อแม่พี่น้องใกล้ใกล้สิเครื่องใกล้จะถึงแล้วเด้อสามแฟนแพทว่าใช้เวลาจากเยอรมนีฮัมเบิร์กเนาะ3 ชั่วโมง 15 นาทีจ้ะแดดแดดพ่อแม่พี่น้องแดด เก็บภาพบรรยากาศนะสองคนเพิ่นอันนี้กันคักพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมาฮันนีมูนกันพ่อแม่พี่น้อง ตะวันตกดินพ่อแม่พี่น้อง เกาะเล็กๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเครื่องกำลังสิลงจ้ะ งามคักเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ สวยเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ในประเทศกรีกแล้วเด้อจ้ะเด้อ
Liebe Gäste, zum Landen werden wir das Kabinenlicht abdunkeln. Sie finden eine Leselampe direkt über Ihren Sitzen. Vielen Dank. Dear guests, for landing we will dim the cabin light. You find a reading light in the panel above your seat. Thank you.
อุ้ยงามค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย My father.
Mm.
Kan du ta bilder oss? ค่ะ สระว่ายน้ำพ่อแม่พี่น้องงามคักริมทะเล อันนี้ถ่ายลงจากเครื่องบินเด้อจ้ะเด้อ นั่งอยู่เทิงเครื่องถ่ายให้เบิ่งวิวงามๆจ้ะ งามหลาย เบิ่งน้ำทะเลแต่ละใสงามค่ะ ไม้พอเถอะ
Mm. Kan måske, ja.
Hvor er det nu, hva'? เบิ่งเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ติดกับน้ำทะเลเลย เครื่องกำลังสิลั่นลงเด้อจ้ะเด้อ ติดเลยเห็นน้ำทะเลชัดแจ๋วเลย กระชั้นชิดระยะกระชั้นชิดเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋า ดูนะ ลงแล้วลงแล้ว ลงแล้ว
Wow.
โอ้ พ่อพี่น้องเครื่องลงแล้ว
Ah, nee. Helikopter der.
ไม้พอเดี๋ยว
Ja.
ไม้พอดูสิกัน
Sunny stay. Once again, thank you for your visit on board. All the best for you and bye-bye.
มาหอดแล้วพ่อแม่พี่น้องมาหอดห้องพัก แฟนแพทถามว่าสิเช่าโรงแรมหรือสิเช่าอพาร์ตเมนต์แพทว่าอพาร์ตเมนต์นะจ๊ะนี่ ของเมืองเกตาเนาะจ้ะเนาะ ไอของประเทศกรีกเด้อจ้ะเด้อมาถึงแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า สภาพบรรยากาศนะจ๊ะพุ่นนะงามบ่พี่น้อง มันวิวก็ดีเลยมันอยู่ในอันใจกลางเมืองพอดี แต่ว่าแพทบ่มักโรงแรมเพราะหยังพ่อแม่พี่น้องแพท บ่มักหม่องที่ว่ามันเฮ็ดกับข้าวบ่ได้ ถึงสิมาสองคนแพทก็ต้องแบบเอาสะดวกอะแพทบ่ค่อยมักโรงแรมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เพราะว่าหยังแพทเอาปลาร้าเอาหยังมานำแพทสิมาเฮ็ดกับข้าวกินกับแฟนแพทเอาหอมบักฮุงมาแพทสิมาตำ <laughs> นี่เด้อจ้ะเด้อนี่ทักสเกต
Ja, menneske.
อืม
Pyha.
Yes,
Mange tak.
อืม พ่อแม่พี่น้อง ที่แรกมาหอดมันว่าตอนนี้มันปิดไว้แพทก็บอกแฟนแพทแพทว่าอ้าวใส่เธอว่ามีครัวคือบ่มีว่าซั่นห้องน้อยๆกระทัดรัดอพาร์ตเมนต์สำหรับสองคนเนาะจ้ะเนาะ นี่แล้วก็เลยว่ามีนี่พ่อแม่พี่น้อง มีตู้เย็นหลังเล็กนะจ๊ะแล้วก็มีครัวน้อยๆนี่สำหรับนี่มันก็กระทัดรัด
Kaffemaskine, den er.
เนี่ย นี่คาเฟ่วะ มันก็มีแนวให้เฮาเฮ็ดอยู่เนาะกระทัดรัดดีถ้วยจาน ตำบักหุ่งบ่มีครกก็สร้างเดี๋ยวเฮาคลุกๆเอาเลยพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวแพทสีผ้าแค่นี้แล้วอะป้าผ้ายา
Kan.
แขนว่าซั่นแต่ ว่า
Har stor kniv her, hva'?
ยะ
Ja.
เดี๋ยวเด้อพี่น้องสิพามากินตำบักหุ่งแซ่บๆแล้วก็สิเก็บมาฝากเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเดี๋ยวมื้ออื่นแพท ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศ
Hvad er det der, hva'?
ในการท่องเที่ยวให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อ โอ้อันนี้ตู้เสื้อผ้ามีเตารีดมีอันนี้
Ja.
เต้นได้ที่โคแว่น เนี่ยที่แล้วว่าที่
På vand, ja. Ja.
อ๋อคาเฟ่
Har hairdryer, ja.
เดี๋ยวมีหอดไดอยู่ น้ำเพิ่นว่า
Kan lave krøller også, hva'?
เดี๋ยว
Mm, smart.
<laughs> เฮ็ดแนวม้วนผมแต่มันบ่แม่นดอกได้
Smart.
ดีไม้ฟอดเดี๋ยว
Ja.
พ่อแม่พี่น้องกระทัดรัดดี
Har fjernsyn.
หาอันโทรทัศน์แล้วก็
Har aircon.
แอร์แล้วก็ห้องน้ำก็เล็ก สะอาดกระทัดรัดงา มดีพ่อแม่พี่น้อง
Har bad også, ja.
เนี่ย
Ja.
ไปเดี๋ยวสิพาเดี๋ยวสิแพทสิพาพ่อแม่พี่น้องมาตำบักหุ่งกินจ้ะค่ะแล้วคอยสิพาผู้บ่าวไปเที่ยว มาฮันนีมูนกันสองคน Jeg spiser lidt papaya så går vi ud ja.
Ja.
ไปพ่อแม่พี่น้องมา ติดตามกันจ้ะ
Har du papaya med?
เนี่ย
Ja.
มากินตำบักหุ่งกัน
Nej.
มาได้ก็มี มาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องสิพามา ตำบักหุ่งบ่มีครกบ่มีหยังดอกเบิ่งแพทเตรียมมานี่ เพราะว่าเฮาเอากระเป๋าโหลดไต่เครื่องเฮาเอามาได้เพราะว่าสอบถามแฟนแล้วเรียบร้อย แต่ก็เอาบักนาวเอาอันนี้มา <laughs> แล้วก็ สิขาดบ่ได้ก็ซื้อรสก็เอามาน้ำตาลก็เอามาพ่อแม่พี่น้องจ๋ารสดี เพราะว่านี่แหละเหตุผลที่ว่าแพทเป็นหยังแพทคือบ่อยากเช่าโรงแรม เฮาก็ต้องเกรงใจสถานที่เนาะแต่จั่งซี้เฮาเฮ็ดได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแต่เฮาก็บ่ได้เฮ็ดจนแบบว่าอันนี้จนเกินไปเนาะ แต่ว่าก็อย่าเสียงดังเพราะว่าเกรงใจข้างห้องพริกจ้ะพ่อแม่พี่น้องพริกก็ห่อมา พามาสับบักหุ่งกันเด้อพี่น้อง บักหุ่งซื้อมาไว้หลายมื้อแล้วต้องสับแล้ว เก็บแท็กซี่
Wow.
โอ้เพิ่นว่า
Dygtig.
เจ้าก็บ่มีว่าข่อยหยังมีแต่โฮโฮโฮ บ่เคยว่าอุ้ยจะมาหาเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ มีแต่สนับสนุน
Mangler kun rødvin, ja.
เนี่ยขาดแต่วิบายเหรอเพิ่นว่า Kan du gå ned og hente vin hva?
Vil du spise nu?
Nej, nej, vi går ud siden af sammen.
Ja. Ah, okay.
เพิ่นได้ว่าเดี๋ยวให้ฉันกินตำบักหุ่งก่อนฉันสิพาออกไปดอก
Kan jeg godt. Det kan jeg godt. Skal jeg gøre det, eller hvad?
ฮะ
Eller senere, eller?
Nej, vi kan bare ud sammen.
Ja.
ตำกินเพราะอันให้มันส่วงนี่นะเขา เขียนส่งรูปส่งหยังไปให้ลูกเบิ่งน้องพลอยเพิ่นก็ตอบมาแล้วนะ ตอบแต่งแต่งแต่งมาแต่ว่าอายเพิ่นนี่บ่ได้ยินเสียงตอบรับจากท่านชายเลย น้องบอล เป็นเด็กน้อยที่บ่ได้ สนใจนำผู้ใด ย่างลงไปนี่ก็ มีร้านอาหารมี หม้องสถานที่ท่องเที่ยวเลยจ้ะ ฮึกเลย วะ
Ja.
<laughs> ม่วนก็พุ่นล่ะมีความสุขนะเออพุ่นน่ะ แต่ไหนแต่ไรแพทไปเที่ยวกับครอบครัวแพทก็บ่มักเช่าโรงแรมแพทมักเช่าบ้าน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สู่ลูกสู่เต้ากินเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มันดีกว่ากันน่ะแล้วก็พาลูกก็บ่แม่นว่าเฮ็ดกินตลอดน่ะ พาเพิ่นออกไปซื้อกินอยู่ แต่ว่าส่วนมากยามมื้อเช้าจั่งซี้ลางเทื่อเราอยากอยู่เป็นครอบครัวเนาะเราก็ ซื้อมาเฮ็ดกินกับลูกกับเต้าจั่งซี้นะมันก็ม่วนเนาะช่วยกันเฮ็ด มันได้ความทรงจำดีกว่ากันน่ะแหมพี่น้องจ๋าเนาะ เราได้เรียนรู้ให้ลูกๆรู้จักนำว่าจั่งใดจั่งใดจั่งซี้นะ ถ้าไปบ้านเราน่ะ มันบ่ได้ยากในอาหารการกินแล้วเนาะ ซื้อเอาแต่อยู่นี่มันไปหาซื้อแบบบ้านเราบ่ได้แล้ว อือฮึพอแล้ว เอาไว้ถ้าตำมื้อใหม่นำ พอแล้วพอแล้ว บัดนี้บักหุ่งก็กรอบกรอบ มันก็
Mhm.
Hvordan laver jeg chili, hva'?
Hvad mener du?
Den hakker i stykker.
Har jeg bare taget tallerkenen, måske?
Men det lammer.
Ingen problem, ja.
ขออนุญาตหาแนวเฮ็ด ถูกบักพริกก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า
Jeg bare gå indenfor. Hej.
เรียบร้อยแล้วพี่น้องหาวิธีได้แล้ว หั่นเอาซื่อๆหั่นใส่กระดาษฟอยล์ บีเอา เพราะว่าย่านมันเสียงดังรบกวนห้องอื่นเนาะ แต่ก็บ่ได้มีไผดอกอยู่ข้างห้อง มะนาวมะนาว บีบมะนาวใส่เลย แก่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขอสิพาอันนี้ล้างมาเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ สิพา แฟนลงไปหากิน หาดื่มตามประสาสองคนตายายเนาะพี่น้อง แต่ว่าเราต้องกินอาหารรสจัดๆก่อนเราสิไปกินอาหารแบบ เลี่ยนๆ น้ำลายแตกไปทาแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้มันน้ำตาลตัวนี้น้ำตาลได้ชูรสเนี่ยน้ำตาล นิดนึง ปูนแฟนแพทเดี๋ยวอันเครื่องไทยเธอมาบ่ล่ะเอามาเอามา บ่เอามาจังได ชูรสนิดหน่อย เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยสิไปจ่ายตลาดแล้วมาเฮ็ดกับข้าวกินกับเรา ปลาร้านะจ๊ะน้ำปลาร้านัวๆของเรา บ่มีน้ำปลาก็บ่เป็นหยัง ได้ปลาร้านี่ก็นัวแล้วอันนี้มันเศษ กระดาษฟอยล์ บ่ได้ตำโยโยเฮาก็ย่อเอาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง น้ำลายแตกพี่น้อง ตำได้อีกอยู่สองคาบ พอส่วงเนาะ ส่วงจากการเดินทางส่วงจากการเฮาเมาเครื่อง ซิมซิมพ่อแม่พี่น้องมาซิมนำกัน ค่ะ นัว แซ่บ แซ่บแซ่บเสียด
Smager godt.
แซ่บหลาย มามาพ่อแม่พี่น้อง ส่วงวะมึง บ่เอาให้อ้ายกินหรอก มันเผ็ด นี่ก็แหนมเห็ดบางมันแซ่บเนาะ กรอบ พกพาสะดวกเนาะ สวงว่าเออ เดี๋ยวมื้ออื่นสิผัดกะเพราไข่ดาวให้ที่รักกิน เป็นไงพ่อแม่พี่น้อง อยากกันบ่ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้จ้ะเด้อ สิฝากกินฝากแล้ว สิพาอ้ายไปเที่ยวกัน เจอกันคลิปหน้าแล้วจ้ะ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องสิม่วนนำ MADAM เด้อมื้อนี้ พาเบิ่งเครื่องบอกเครื่องดื่ม เบิ่งบรรยากาศการเดินทางแล้วก็ให้มาเบิ่งห้องเช่าห้องพัก แล้วก็มาตำส้มตำสู่กิน แซ่บๆ จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนปลอดภัยจากโควิดด้วยจ้ะเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายค่ะพ่อแม่พี่น้อง กินต่อ กินต่อ เปล่า